สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบ Pick a card นะคะ จะมีไพ่ทั้งหมด 3 ใบให้เลือกนะคะ มีการ์ด3ใบให้เลือก แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ รับฟังคำทำนายผ่านหน้าไพ่ ซึ่งวันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอีกแล้วนะ เขา คนที่คุณคุยอยู่ด้วย เขาคิดจริงจังกับคุณไหม แล้วเขาจะ เลื่อนสถานะเร็วๆนี้หรือเปล่า เขาจะเลื่อนสถานะให้คุณเร็วๆนี้หรือเปล่า แล้วเขาจะจริงจังกับคุณไหมนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ แล้วก็โบเชื่อว่าพลังงานหน้าไพ่เนี่ย มันอาจจะมีคนเซนซิทีฟกับคำตอบก็ได้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังคลิปเพิ่มเติมให้ทุกๆคนนิดนึงว่า ใครที่ยังไม่เคยได้ดูคลิปของโบนะคะ ก็ ในการอ่านไพ่ของโบอะค่ะ มันก็ไม่ได้อ่านแบบอวยไพ่เนาะ แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นคลิปที่ยาวมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะคมนะ อาจจะมีคำพูดอะไรที่มันแบบชัดเจนหรือมันตรงเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ใดๆแล้วจะมีคำแนะนำให้กับทุกคนปกติเลยนะ ถึงพูดตรงถึงอะไรใดๆก็ตาม ก็จะมีคำแนะนำที่ ให้ทุกคนได้ลองไปปรับไปแก้ไปทำเพื่อที่จะเสริมให้เรื่องราวของความรักของคุณมันได้ไปในทิศทางที่ดี โอเคนะ ไปพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย คนที่เลือกใบที่1นะคะ ดูเลย ไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ นะ เกะกะนะเธอ ดอกเนี้ย เกะกะนะ <laughs> นะ แต่ก็เอาไว้เองเนาะ ไป อ่ะ ลองมาดูกันดีกว่าว่า เบื้องต้นนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่1เนี่ยคือใคร อ่ะ เริ่มต้นเลยนะ ขออนุญาตเก็บใบ2ใบ คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คุณคือใครคะ คุณคือใครคะ คุณคือใคร เดี๋ยวโบขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเนาะ โอเค อ่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ดูเบื้องต้นนิดนึงนะ คุณคือใครคะ ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1คุณคือใครคะ ใบที่1คุณคือ โอเค อ่ะ เอาแค่3ใบก็พอ รู้ละ คนที่1นะคะ คุณคือคนที่เกิดใน ราศีกันค่ะ เมษสิงห์ธนู มีความเป็นพฤษภ แล้วก็มังกรด้วยนะคะ หนักๆไปที่ราศีกันเลยแหละนะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันที่1 วันที่9นะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 31นะคะ 29 นะ ประมาณนี้เนาะอาจจะมีเลข 1 แล้วก็เลข 9 ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะ ถ้าที่ดูจากหน้าไพ่อ่ะคุณน่าจะเป็นคนที่ ชอบสีดำนะคะ เป็นคนที่ลึกลับ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรก็ตามนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนและตรงไปตรงมานะ มีความเป็นราศีตุลด้วยนะในตัวคุณนะคะ ทีเนี้ยตัวคุณเองอะค่ะ จะค่อนข้างที่จะเวลาจะทำอะไรนะ คิดทบทวนรอบคอบ และณตอนนี้เหมือนตัวคุณอยู่ในสภาวะของคนที่รักความสันโดษนะ อยากปลีกวิเวกออกมาอยู่คนเดียว อยากทำอะไรคนเดียว ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับใครหลายๆ คน เบื่อการซุบซิบนินทา เบื่อการ toxic นะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกรำคาญกับพวกสิ่งพวกนี้อยู่ก็ได้นะคะ ก็เลยอยากจะmove ออกมาใช้ชีวิตของตัวเองให้มันดูแบบ เก็บเงินเก็บทองเนาะ พยายามทำตัวเองให้สวยดูดี บางคนอาจจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ จากสาวหวานเป็นสาวเปรี้ยว จากสาวเปรี้ยวเป็นสาวหวานหนุ่มหล่อ จากหนุ่มที่แบบว่าติดๆก็กลายเป็นหนุ่มแบบ smart อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีในช่วงนี้เหมือนคุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างเด่นชัดเลยนะคะ ทีนี้ขออนุญาตดู energy ของตัวเขานิดนึงเนาะ ว่าเขาคือใคร คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะทุกคนนะไพ่ใบที่หนึ่งเขาคือใครคะ เขาคือคนที่เกิดในราศีพิจิกนะ โอ้ มิถุนกรกฎพิจิกมิถุนกรกฎนะ อาจจะเกิดพิจิกมิถุนกรกฎนะคะ เห็นคนที่เกิดในราศีธนูด้วยนะ มีราศีธนูมีราศีมังกรด้วยนะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเลขเบิ้ลในชีวิตเยอะๆอะค่ะ มีเลขคู่เลขเบิ้ลในชีวิตเยอะๆอะค่ะนะ แล้วก็ตัวของเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรก็ตามนะ ดูเหมือนคิดมากอะคิดมาก แล้วก็ แต่จริงๆแล้วไอ้ที่คิดอะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะณปัจจุบันเลย นะ เป็นคนที่คิดไวทำไว นะ คิดไวทำไว แต่เรื่องที่ไม่ควรคิดมากก็คิดมากก็แปลกนะ คนคนนี้ดูเหมือนเป็นคนแปลกๆค่ะ ดูเหมือนเป็นคนที่ คุณเองก็เข้าถึง ยาก <laughs> มันคุณเองก็เข้าถึงยาก แล้วก็เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนเขาเพิ่งจะจบหรือจบความสัมพันธ์อะไรใดๆกับใครมานะคะ หรืออาจจะเพิ่งจบกับคุณมาหรือเปล่านะ แล้วคุณมาอ่านไพ่ใบนี้ หรืออาจจะหมายความว่าคุณกับเขาอ่ะเขาอาจจะบล็อกคุณไปแล้ว หรือว่าอาจจะเงียบหายจากคุณไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเองก็ได้แค่แอบส่องแอบมองอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นกังวลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณอยู่หรือเปล่า ตรงกันข้ามกับตัวเขา เขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจบไปกันหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเองก็มีความรู้สึกเสียดายนะคะ ในตัวคุณคำว่าเสียดายนี่ใช้ได้ไหมอ่ะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา ไม่น่าแบบพูดอะไรแบบไม่ดีไปเลย ไม่น่ารีบตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ไปเลยนะ คนคนนี้โบมองว่าเขาน่าจะพูดตัดจบอะไรกับคุณไป หรือว่าหนีหายจากคุณไป หรือว่าเงียบไปจากคุณแน่ๆเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วก็เร็วๆนี้เหมือนเขากำลังวางแผนนะคะ ที่จะเดินทางมาหาคุณ แล้วก็อยากจะเจอคุณมากๆเลยนะ ทีเนี้ยด้วยคำถามเนาะนะว่าเขาคิดจริงจังกับคุณไหม นะคะ เขาคิดจริงจังกับคุณไหม เขาจะมาชัดเจนกับคุณหรือเปล่าอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เขาคิดจริงจังกับคุณไหม และเขาจะมาชัดเจนกับคุณหรือเปล่าคะ ชาว ที่ผู้ที่เลือกไพ่นะคะ การ์ดใบที่หนึ่ง เขาจะมาชัดเจนกับคุณไหมคะ โอ้โห ชัดเจนค่ะ เร็วๆนี้นะ โอ้โห โอเค เร็วๆนี้โบมองว่าเขา อาจจะเป็นช่วง มันเป็นช่วงที่เขาว่ารู้สึกทบทวนตัวเองแล้วนะว่า มันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเลยดีกว่า เพราะคุณเองก็เป็นคนที่ น่ากลัวคนนึงเนาะ เวลาแบบเลิกหรือว่าเวลาแบบไม่คุยกันไม่อะไรกันคุณก็น่ากลัวพอสมควรนะคะ เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ แต่ตอนนี้เขากำลังรวบรวมความกล้าที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดยังไงกับเขา หรือว่าคุณกับเขาเป็นอะไรยังไงกัน อาจจะไม่ได้คุยกันหรือใดๆนะ เขามีความรู้สึกว่าเขาจริงจังกับคุณนะแต่ว่าเขาแค่เป็นคนแบบช้าเท่านั้นเอง เขากลัวว่าตัวเขาเองอะค่ะจะ รู้สึกผิดแหละ รู้สึกผิดในสิ่งที่ทำกับคุณน่ะแหละนะ ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ เขาไม่รู้ไม่ชัดเจนกับคุณเรื่องอะไรนะ แต่ว่าเร็วๆนี้มองว่า ไพ่โชคชะตาขึ้นใบแรกเลย Wheel of Fortune เลยเร็วๆนี้เขาจะมาชัดเจนกับตัวคุณค่ะ ซึ่ง อาจจะได้มีการเริ่มต้นเห็นไหมใต้สำรับเป็น The Sun นะ อาจจะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการคบหาการ confirm ว่าจะเป็นแฟนกันด้วยนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ขอให้เขาออกมาจากกำแพงไวๆ แล้วก็มาแสดงความรักความอยากได้คุณเข้าไปในชีวิตเร็วๆนะจ๊ะนะสำหรับการ์ดใบที่1ก็ขอให้สมหวังกันค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะ หรือว่าไพ่ใบที่2ใบนี้ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบนี้การ์ดใบนี้เนาะไปฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้เงาเงาเงา ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย คุณนะคะ ผู้ที่เลือกการ์ดใบที่1ไพ่ใบที่1ขออนุญาตดูนิดนึงว่าคุณเป็นผู้ที่เกิดในราศีอะไรเนาะเป็นคนยังไง energy คุณประมาณไหนไหนดูซิ ขอดูหน่อยนะคะ คุณคือใคร คุณคือใครคะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ มันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างเนาะก็เอาไปแต่พลังงานที่ดีๆแล้วกันนะคะ คุณคือใคร ว้าว โอ้โห อ่ะ คุณคือคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็มี energy ของคนที่เกิดราศีธาตุดินด้วยเนาะพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ มีราศีเมษแอบมาด้วยหนักๆไปที่ราศีเมษเลยนะ คุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในวันที่1นะคะ ที่1ที่7 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ20 21 30และ31นะคะ แล้วก็ตัวคุณนะคะอาจจะติดเลข107ค่อนข้างเยอะนะคะในชีวิตนะ แล้วก็เท่าที่ดูเนาะตอนนี้ตัวคุณเองอะค่ะรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ เหมือนมีใครในความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่า แล้วก็ยังตัดไม่ขาดหรือว่ายังอาจจะเป็นคนที่มีคนในใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าคุณกำลังลงทุนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ เหมือนกำลังลงทุนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ แล้วก็คาดหวังว่ามันจะต้องดี แต่ใดๆแล้วคุณนะยังเก็บความรู้สึกไว้อยู่เลย คุณไม่พูดไม่บอกเขาอะหรือว่าอาจจะบอกแต่ว่าณตอนนี้ก็คือบอกไปแล้วแต่ก็นิ่งก็รอคำตอบหรือว่าคุณเองอะมีความรู้สึกว่าณตอนนี้คุณรู้สึกรักเขามากๆเลยนะ เห็นภาพอนาคตกับใครคนใดคนหนึ่งมากๆเลยนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีโบมองว่าคุณมองโลกในแง่ดีค่ะคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีไหนลองดูเขาสิ เอาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคุณอาจจะเป็นสายมูแบบแม่แม่มูแบบจ๋าๆเลยนะแบบมีเครื่องประดับมูติดตัวไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะติดตัวนะใส่สร้อยเทพเป็นแบบลูกรักองค์เทพอะไรประมาณนี้เลยแหละนะเท่าที่ดูแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเชื่อมั่นในทัศนคติของตัวเองนะคะแล้วก็ยอมหักไม่ยอมงอนเนี่ยคือความเป็นตัวคุณเนาะไหนดูเขาสิ เขานะคะมี energy ของคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีความเป็นราศีกันด้วยใดๆแล้วชุดตัวเลขในชีวิตของเขาก็จะติดเลข1แล้วก็เลข9ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่เกิดวันที่1วันที่9นะคะ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ29นะคะ21แล้วก็31ด้วยรวมทั้งนะคะเลขในวันที่ในชีวิตของเขาติดเลข1เลข9อย่างที่บอกอะค่ะเยอะๆเนาะด้วยหน้าไพ่อะค่ะมันแอบบอกนิดนึงนะว่าคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่ อาจจะเป็น the แบกนะเจอปัญหาในชีวิตมาแล้วแบบกลัวขี้ขลาด เหมือนคนขี้ขลาดเลยอะแล้วนะตอนนี้เอาจริงๆนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโบมองว่าเขาอะค่ะ อาจจะกำลังกล้าๆกลัวๆที่จะตัดสินใจนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เขาทบทวนค่ะเขาทบทวนอยู่และนะตอนนี้โบมองว่าเขาอาจจะหายไปหรือเงียบไปแต่ไม่ถึงขั้นบล็อกนะคนนี้เขาอาจจะไม่ได้บล็อกคุณแต่เขาเงียบไปเพื่อทบทวนตัวเองอยากอยู่คนเดียวนะคะอยากลอง คิดคนเดียวบ้างว่าสรุปแล้วอ่ะการที่แบบเราหายไปอ่ะคุณจะคิดถึงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีโหมดแบบเนี้ยหรือ ให้เขาได้แบบมีโอกาสได้ห่างหายจากคุณเองเขาก็อยากรู้ตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเขาห่างจากคุณน่ะหรือเงียบไปจากคุณน่ะสักวันสองวันหรืออาทิตย์นึงหรือเดือนนึงอะไรไม่รู้แหละที่เขาไม่ได้คุยกับคุณน่ะเขาจะรู้สึกคิดถึงคุณหรือเปล่าเขาจะแบบรู้สึกขาดคุณไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เหมือนเขากำลังอยากรู้ในส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นโบก็มองว่า energy เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่รักสันโดษนะคะชอบอยู่คนเดียวนะในส่วนของมุมของตัวเขานะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันก็อย่างที่บอกอะนะโบมองว่าเหมือนคุณเองอ่ะ อยากคุยกับเขามากๆอยากลงทุนทักไปหาอยากลงทุนในความสัมพันธ์นู่นนั่นนี่แต่ตัวเขาอะค่ะเหมือนอยากเงียบอยากเงียบเพื่อที่จะแบบอาจจะพูดน้อยสื่อสารน้อยอะเป็นคนพูดน้อยสื่อสารน้อยมากกว่าคุณคุณอาจจะสื่อสารเยอะมากกว่านะคะ ออกแนวแบบแชทหนักซ้ายหนักขวาอะไรกันเลยทีเดียวนะอ่ะไหนลองมาดูนิดนึงนะคะว่าเขาอะค่ะจริงจังกับคุณไหมคนคนนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดไปอะก็เหมือนเขายังแบบก็อยากแบบคบหาคุณนะโอ้เท่าที่ดูเนาะจากหน้าไพ่อะเขาก็แค่แบบลังเลแค่นั้นเองอยากอยู่คนเดียว แป๊บๆหรือเปล่าเนาะหรือว่าอยากอยู่คนเดียวไปจริงๆแล้วจริงๆอยากอยู่คนเดียวก็ควรที่จะ เนาะไปอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งเนาะไปบวชซะจะได้จบๆเนาะถ้าอยากอยู่คนเดียวเนาะก็บอกเขาไปนะคะ <laughs> อ่ะ ดูซิว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณไหมไพ่เดอะจัสติสขึ้นใบแรกเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ทำไมอ่ะเขามีความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจตัวคุณเลยอ่ะ คุณไปทำอะไรให้เขาอ่ะ โอ้โหไพ่ใบสุดท้ายไพ่ The Sun มันจะมีการเริ่มต้นนะคะแต่กว่าจะเริ่มต้นกันได้เนี่ยโบมองว่าเขาอะตอนนี้เขากลัวคุณเขากลัวว่าคุณอะเขาคิดว่าคุณมีแฟนแล้วเขาคิดว่าคุณมีครอบครัวแล้ว เขาอยากได้ความชัดเจนจากตัวคุณนั้นอันนี้เหมือนหน้าไพ่มาถามความชัดเจนในตัวคุณไม่ได้ถามความชัดเจนในตัวเขา เขาน่าจะเป็นคนพูดถามหาความชัดเจนในตัวคุณมากกว่าคุณเอาคลิปนี้ให้เขาดูเนาะ <laughs> นะเหมือนแบบไพ่ในชุดนี้เหมือนเขาแบบอยากพักอยากพักตัวเองอยากหยุดตัวเองอยากแบบหยุดก่อนตอนนี้ถามว่าเขาจริงเขาอยากไปต่อกับคุณไหมเขาจริงจังกับคุณไหมเขาจริงจังจนเขาคิดมากอ่ะเขาจริงจังจนเขาทำอะไรไม่ได้เพราะเขาน่าจะเจ็บปวดจากคำพูดของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังกระทำกับเขาก็ได้ นะคะเขารู้สึกไม่ไว้ใจคุณอ่ะทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้พีคนะหักมุมนะคลิปนี้นะกองที่ไว้ที่2นะหักมุมนะแต่ถ้าถามว่าเขาจะมี action หรือว่า จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีโอกาสพัฒนาสถานะไหม มีเพราะไพ่ The Sun ขึ้น มีนะจะมีการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นในสถานะใหม่ที่ไม่ใช่คนรัก สถานะใหม่ที่ไม่ใช่คนรัก นะ ประมาณนี้นะไพ่ใบที่2นะไม่รู้คุณไปคุยไปเคลียร์กันเอาเองนะคะไม่รู้แบบไหนอะไรยังไงก็ถ้าใครฟัง energy แล้วอะไรหลายๆอย่างมันตรงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะเพิ่มเติมนะเพื่อ confirm หรือเช็คพลังงานอะไรใดๆนะคะสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะไปกันต่อค่ะสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะไหนเรามาดูนะคะในความเป็นตัวคุณนิดนึงนะคะผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3หรือการ์ดใบที่3นะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะอุ๊ยเงาเงาเงา ก็ยังเงา อ่ะการ์ดใบที่3เนาะผู้ที่เลือก <laughs> ผู้ที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะไพ่ใบที่3การ์ดใบที่3นะคะไหนเรามาดูกันตอนนี้ฝนตกเสียงดังมากเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าต่างแป๊บนึงเนาะคลิปเราก็จะเรียวๆแบบนี้ค่ะนะก็จะแบบ <laughs> ก็จะมีความอัดสดนะคะนะแล้วก็ไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เอาความจริงมาให้ทุกคนดู เอาความจริงในทุกด้านทุกเรื่องให้คุณดูนะ แต่ว่าโบบอกก่อนนะว่าในการดูไพ่ของโบอ่ะมันชัดมันตรงก็จริงแต่โบมันชัดมันพูดตรงมันอะไรใดๆก็ตามนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับโบอ่ะเขาจะรู้ว่า คำแนะนำมันจะเป็นในรูปแบบไหนเราเป็นเพื่อนเราเป็นกัลยาณมิตรเราไม่ใช่คนที่จะมาพูดแบบเพื่อที่จะให้คนอื่นเสียความรู้สึกเราเป็นคนที่สื่อสารในเชิงบวกนะคะโบเป็นคนสื่อสารกับคนในเชิงบวกแล้วก็จะให้พลังงานบวกกับทุกคนนะจะไม่ได้แบบว่ามานั่งตัดรอนหรือทำให้คุณแบบไปปรับไปแก้ไปนู่นไปนี่ต้องทำแบบนู้นนะแบบนี้นะจะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนเนาะไม่มีการแบบว่าสุดท้ายแล้วอะหลายเคสแล้วนะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะ มาดูดวงกับโบอะมาจบที่โบตรงที่ว่าหลายๆคนเนาะบางทีแบบโดนเล่นของทำของนู่นนั่นนี่อะไรใดๆก็ตามนะเสียตังค์ไม่รู้เท่าไหร่แล้วสุดท้ายมาจบที่โบ หลักร้อยนะก็ ลองดูนะคะไหนมาดูพลังงานของไพ่ใบที่3นะคะคุณคือใครคะ คุณคือใครคะใบที่3คุณคือใครคะใบที่3คุณคือใครคะ ใบที่3นะคะคุณคือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็มี energy ของคนที่เกิดราศีกันแล้วก็ราศีเมษนะคะราศีเมษราศีกันนะตัวพ่อตัวแม่มากันเลยนะคะไพ่มาบอกว่า มา confirm ว่าคุณกำลังจะเจอคู่แท้กำลังเจอเนื้อคู่คุณค่ะ นะ The Emperor The Empress นะคะ มา confirm ว่าคุณมาถามหาคู่แท้ คุณก็จะเจอคู่แท้เนี่ยค่ะ เหมือนคุณกำลังเจอคนที่คุณถูกใจแล้วนะตอนนี้เหมือนกำลังรอรับการ confirm จากสวรรค์เบื้องบน หรืออะไรใด ๆ ก็ตามนะ <laughs> ทำให้คุณได้มาเจอคลิปนี้โอเคไหมนะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะ คุณอาจจะเกิดในราศี พฤษภกันย์มังกรนะคะ ราศีเมษแล้วก็มี energy ของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะพิจิกโบเห็นมีความเป็นราศีมังกรด้วยนะ มังกรหนักๆนะ แล้วก็ ราศี พฤษภหนักๆ แล้วก็มีราศีเมษหนักๆ เอาสิ เอาสินะ ไปกันต่อเลยค่ะคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ตอนนี้คุณน่ะรอใคร บางคนอยู่นะคะ รอรับสารจากใครบางคนอยู่ แล้วก็รอที่จะ เหมือนเป็นคน ไปดูดวงเนาะ เหมือนไปดูดวงที่นู่นที่นี่มาเรารู้สึกว่า เฮ้ยคนนี้มันใช่อ่ะ หมอดูก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยมันใช่อ่ะ คนนี้ใช่ คนนี้ใช่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเหมือนแบบว่าอยากจะมา confirm หน้าไพ่ในกองเนี้ยดูอ่ะ ประมาณนี้เลยอ่ะ อันนี้คือ energy ของคุณนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่พูดเยอะ เป็นคนพูดน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถามหาคำแนะนำหรืออะไรใด ๆ คุณก็จะไม่ค่อยสื่อสาร คุณชอบอยู่ตัวคนเดียว คุณชอบใช้สมองคนเดียว เป็นคนที่ชอบcreate นู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะคะ มีความเป็นแม่สูงมากๆเลย ทีนี้ดูเขานิดนึงนะคะว่าเขาคือใครอ่ะ เขาที่คุณคิดถึงอยู่เขาคือใครคะ อุ้ยคุณ อุ้ย คนที่คุณถามถึงเขาอาจจะเกิดในราศี มีน กรกฎพิจิกนะ เห็นความรู้สึกแบบนั้น หนักๆไปที่พิจิกเนาะ อาจจะเกิดวันจันทร์และวันอาทิตย์ด้วยนะ วันจันทร์และวันอาทิตย์ด้วย แล้วก็เห็น energy ของคนที่เกิดราศีมังกรด้วยนะ นะ อู้หู บอกเลยว่าเหมือนคนคนนี้ เขาเพิ่งเลิกเพิ่งจบกับใครมาหรือเปล่า เพิ่งเลิกเพิ่งจบกับใครมาหรือเปล่า เขาอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนเขามาปะ แล้วก็มาคุยกับคุณอย่างนี้ปะ เพิ่งเลิกกับแฟน เพิ่งจบกับแฟน แล้วเหมือนเขามีลูก มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะ หรือว่าเขาอาจจะมีบริวารที่เขาต้องดูแลอะไรแบบนี้ก็ได้อ่ะ ซึ่งตัวคุณอ่ะ รู้สึกว่า จบจริงเปล่า ไม่ใช่แบบยังคุยกันอยู่นะ เลิกกันจริงหรือเปล่าคุณเนี่ยมันมี moment แบบเนี้ยว่าจบกันจริงป่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วมาหลอกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจบจริงๆเขาจบกันแล้ว แค่ว่า มันอาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความผูกพันหรือว่ามันมี พันธนาการร่วมกันอยู่ก็เลยต้องแบบมีการสื่อสารกันบ้างอะไรกันบ้างนะ คุณอาจจะรู้เรื่องอะไรมา อาจจะรู้ว่าเขาคุยกันหรือติดต่อกันนะให้รู้ไว้เลยว่าเขาไม่ได้มีความรักต่อกันแล้วว่ามันเป็นการแสดงอ่ะ มันคือการแสดง มันคือการแสดงให้รู้แค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เหมือน ตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะรู้สึกได้รับ ข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือข่าวร้ายคือเขาเจ็บปวดจากการทำใจมาก่อนหน้านี้กว่าจะเลิกคนนี้ได้ มันเจ็บปวดมากแล้วก็มันได้เลิกกันแล้ว อันนี้คือข่าวร้ายแล้วก็เป็นข่าวดีในทางเดียวกันก็คือเอ้าเลิกปุ๊บแล้วมาเจอคุณหรือว่าระหว่างทางเนี่ยก็คือมีคุณเป็นที่ปรึกษาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย มีคุณเป็นพลังงานดีๆมีคุณเป็นกำลังแรงใจอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คุณอาจจะรู้เรื่องราวของเขาว่าก่อนที่เขาจะเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบไหนมันเป็นอะไรยังไงประมาณนี้เนี่ยแหละนะมันก็เลยมีทั้งเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องดีและเรื่องร้ายในเวลาเดียวกันนั่นก็คือตัวคุณนะความรู้สึกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเขาอะยังมีความเป็นห่วงคุณอยู่นะ เพราะว่า คนเก่าของเขาเขาอาจจะแบบว่าแอบดูเหมือนกันนะแอบดู ว่าคุณกับเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ระมัดระวังตัวพอสมควรนะไม่อยากให้ ทางนั้นมาวุ่นวายคุณ ทีนี้มาดูนิดนึงว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหมเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกจริงจังกับคุณหรือเปล่าเนาะแล้วเขาจะชัดเจนกับคุณไหมคือเท่าที่ดูจากหน้าไพ่มันชัดเจนมากว่าเขาชัดเจนกับคุณนะไพ่เก้าเหรียญคุณ เนี่ยเห็นไหมเขาชัดเจนกับคุณ เขาจะไปต่อนะเขา confirm ว่าเขารักคุณนะคะเห็นไหมเขามองว่าทุกอย่างจะปล่อยให้เป็นกฎของธรรมชาติเนาะเขาเห็นความเหมาะสมระหว่างตัวเขากับตัวคุณนะคะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ อยากให้มาอยู่ในชีวิตอ่ะไม่อยากให้คุณแบบคุณเป็นคนที่ดูดีครบพร้อม ในสิ่งที่เขาต้องการเขารู้สึกหวงแหนในความสัมพันธ์ไม่อยากให้ใครแบบมาชอบคุณไม่อยากให้คุณไปชอบใครยังอยากให้คุณแบบหึงมีความหึงมีความหวงด้วยเขาจริงจังกับคุณนะคนคนนี้ดูเหมือนแล้ว ไพ่ Temperance มา confirm ให้ด้วยว่าความรักหรือความผูกพันในครั้งนี้ความรักหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีโอกาสที่จะชัดเจนได้แน่นอน นะคะให้คุณแบบ แต่มันก็บอกนะว่าคุณพยายามนิดนึงเนาะพยายาม ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้พยายามเชื่อใจเขา ไว้ใจกันและกันให้มากนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม มีงู มีหนอนบ่อนไส้ มีอสรพิษมาวุ่นวายอะไรใดๆก็ตาม อยากให้คุณแบบ มั่นคงในตัวเขานะคะ ไพ่มา confirm ให้แล้วนะ โอเคค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ไพ่กองที่ 3 ทุกคนเลยทุกกองเลยก็ขอให้เจอความรักที่ดีๆกันสำหรับใครที่ชอบสไตล์การอ่านไพ่ประมาณนี้อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจให้แก่คลิปวิดีโอด้วย ถ้าเกิดว่า energy หรือพลังงานตรงอยากรู้ว่าคุณเป็นคู่กันในลักษณะไหนเป็นคู่กันแบบไหน เป็นคู่กันแล้วแบบได้คบกันจริงๆ หรือเปล่าหรือควรที่จะเลิกกันเลิกอะไรใด ๆ ก็ตามนะ ทัก LINE ID ที่อยู่ด้านล่างมาหาโบได้เลยนะคะนะขอให้บุญสัมพันธ์ทำงานนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะ ใครที่คอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีอ่ะ โบลบทิ้งนะ คอมเมนต์สิ่งที่ดีๆกันเนาะแล้วก็สื่อสารกันในทางที่ดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อะไรที่คิดหวังไว้ก็ขอให้สมความปรารถนากันทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ